ครับหัวข้อต่อไปเป็นในเรื่องของการยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐนะครับซึ่งในวันนี้จะขออนุญาตสะท้อนมุมมองจากการดำเนินงานจริงในฐานะของที่ปรึกษาโครงการนะครับอย่างที่นำเรียนได้มีโอกาสร่วมกับทางโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับในฐานะที่ปรึกษาโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ได้เห็นพัฒนาการของการดำเนินงานการประเมิน ไอ ที เอ ของแต่ละหน่วยงานนะครับตั้งแต่การประเมินที่ยังใช้รูปแบบของเอกสารในการดำเนินงานนะครับพัฒนาการมาจนถึงการใช้ระบบ ไอ ที เอส ซึ่งเป็นกลไกสำคัญและเครื่องมือสำคัญในการดำเนินงานนะครับ ประเด็นที่จะนำเสนอต่อไปนี้นะครับก็เป็นมุมมองตั้งแต่แรกเริ่มนะครับของการร่วมดำเนินการกับหน่วยงานกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมการประเมิน ไอ ที เอ นะครับสิ่งสำคัญที่ หลายหน่วยงานให้ความสำคัญก็คือผลคะแนนหรือระดับของการประเมินนะครับซึ่งการประเมินนั้นก็แน่นอนแล้วว่าเพื่อที่จะให้ทราบว่าระดับของแต่ละหน่วยงานนั้นเป็นเช่นไรนะครับก็ได้มีการกำหนดค่าคะแนนออกมาเป็นช่วงต่างๆนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับตามเป้าหมายของยุทธศาสตร์การดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องของการประเมิน ไอ ที เอ นะครับหน่วยงานภาครัฐนะครับจะต้องมีผลการประเมินตั้งแต่ แปดสิบห้า คะแนนขึ้นไปหรือระดับ A ขึ้นไปนะครับ โดยการคำนวณผลการประเมิน ไอ ที เอ นะครับที่สะท้อนออกมาจะมาจากเครื่องมือการประเมินทั้งสามประเภทนะครับตั้งแต่เครื่องมือการประเมิน ไอ ไอ ที ซึ่งสะท้อนมุมมองนะครับหรือ perception ของบุคลากรภายในหน่วยงานนะครับการประเมินตรงนี้มีค่าน้ำหนักคะแนนอยู่ที่ร้อยละ สามสิบ นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นการประเมินเชิง perception หรือการรับรู้เช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นการประเมินจากผู้รับบริการหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกเช่นเดียวกันครับมีน้ำหนักของค่าคะแนนการประเมินในส่วนนี้อยู่ที่ร้อยละ สามสิบ และอีกหนึ่งการประเมินนะครับเป็นการประเมินในลักษณะของการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะผ่านทางเว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการของหน่วยงานนะครับหรือที่เรียกว่า โอ ไอ ที การประเมินรูปแบบนี้นะครับจะมีค่าถ่วงน้ำหนักที่ค่อนข้างสูงกว่าสองรูปแบบเมื่อสักครู่นะครับคือจะมีค่าถ่วงถ่วงน้ำหนักอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบ ทั้ง สาม เครื่องมือการประเมินนะครับ เมื่อประมวลผลออกมาแล้วนะครับ จะออกมาเป็นคะแนนการประเมิน ไอ ที เอ นะครับ และก็จะมีการแบ่งระดับตามระดับที่ทางสำนักงานปปช.กำหนดนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เป้าหมายสำคัญคือหน่วยงานภาครัฐที่เข้าร่วมการประเมินจะต้องมีผลการประเมินตั้งแต่ระดับ A หรือ แปดสิบห้า คะแนนขึ้นไป ข้อพึงระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะขออนุญาตเน้นย้ำกับทุกหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องของการประเมิน ไอ ที เอ อย่างที่นำเรียนนะครับ ข้อมูลที่ได้มาจากเครื่องมือทั้ง สาม ประเภท จะต้องเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่นำเข้าสู่ระบบ ไอ ที เอ เอส หากมีเครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่ง เครื่องมือไม่ครบถ้วนหรือขาดหายไปนะครับ คะแนนการประเมิน ไอ ที เอ ของหน่วยงานก็จะไม่ถูกคำนวณหรือประมวลผลออกมานะครับ สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูล ไอ ไอ ที หรือข้อมูลการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในนะครับ และข้อมูล อี ไอ ที หรือข้อมูลการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ที่ปรึกษาได้พบเห็นมาจากประสบการณ์การประเมินก็คือ มีกลุ่มตัวอย่างที่ตอบไม่ครบตามจำนวนขั้นต่ำ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเทศบาลกอไก่ส่งรายชื่อผู้รับบริการหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในเข้ามาจำนวนหนึ่ง แล้วระบบ ไอ ที เอส นะครับ คำนวณจำนวนขั้นต่ำของการตอบคือ สามสิบ คนนะครับ นั่นหมายความว่าจะต้องมีผู้เข้าไปตอบแบบสำรวจ ไอ ไอ ที ไม่ต่ำกว่า สามสิบ คน ถ้าหากตอบมีการตอบต่ำกว่า สามสิบ คนและเลยระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ข้อมูลส่วนนี้จะไม่ถูกนำไปคำนวณผลการประเมินนะครับ และผลการประเมิน ไอ ที เอ ในภาพรวมของหน่วยงานก็จะไม่ถูกคำนวณออกมานะครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ทุกหน่วยงานพึงระวังนะครับ ปลายทางท้ายสุดนะครับของการประเมิน ไอ ที เอ นอกจากผลคะแนนที่จะสะท้อนออกมาในเชิงรูปธรรมนะครับ ที่จะแสดงให้เห็นว่าหน่วยงานภาครัฐแต่ละหน่วยงานนั้นมีระดับคุณธรรมและความโปร่งใสอยู่ในระดับใด แต่ในความเป็นจริงแล้วหน่วยงานที่ได้คะแนนสูงอาจจะไม่ได้หมายความว่ามีระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในระดับสูง เช่นเดียวกันครับ หน่วยงานที่มีคะแนนการประเมินต่ำอาจจะไม่ได้หมายความว่ามีระดับคุณธรรมและความโปร่งใสต่ำนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สิ่งที่จะต้องพิจารณาต่อไปก็คือเบื้องหลังของผลคะแนนเหล่านั้นนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกหน่วยงานจะต้องนำมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งว่าคะแนนที่สูงหรือคะแนนที่ต่ำมีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายหน่วยงานอาจจะพุ่งเป้าไปที่คะแนนที่ได้คะแนนต่ำนะครับ อาจจะได้ต่ำในส่วนของ ไอ ไอ ที ได้ต่ำในส่วนของ อี ไอ ที หรือได้ต่ำในส่วนของ โอ ไอ ที หน่วยงานสามารถเข้าไปดูจุดอ่อนนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้คะแนนในส่วนนั้นๆนะครับ ไม่เป็นไปตามที่มุ่งหวังไว้นะครับ โดยในระบบ ไอ ที เอ เอส จะแสดงผลนะครับ ตั้งแต่ คะแนนภาพรวมของการประเมิน คะแนนภาพรวมรายตัวชี้วัดทั้ง สิบ ตัวชี้วัด หรือแม้กระทั่งคะแนนรายข้อคำถามนะครับ เมื่อท่านได้รับทราบผลการประเมินในภาพรวมและรายละเอียดต่างๆแล้วนะครับ หน่วยงานนะครับในทั้งในระดับผู้บริหารและผู้ปฏิบัติสามารถนำข้อมูลตรงนี้นะครับไปสู่การจัดทำนโยบายการขับเคลื่อนการดำเนินงานของหน่วยงานนะครับนับตั้งแต่นโยบายระดับผู้บริหารที่จะวางกรอบแนวทางในการบริหารจัดการภายในองค์กรภายใต้หลักธรรมาภิบาลนะครับที่จะขับเคลื่อนหน่วยงานนะครับเพื่อให้เกิดการให้บริการที่เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถนำนโยบายเหล่านั้นไปประยุกต์หรือถ่ายทอดสู่การปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนนะครับเพื่อที่ท้ายที่สุดแล้วนะครับหากแม้นว่าในปีนี้ผลคะแนนนะครับอาจจะยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายเท่าที่ควรแต่เมื่อนำจุดอ่อนหรือจุดด้อยของหน่วยงานในประเด็นต่างๆไปสู่การพัฒนาปรับปรุงแล้วก็เชื่อได้ว่านะครับผลสะท้อนออกมาจากทั้งมุมมองของบุคลากรภายในหน่วยงานจากผู้รับบริการหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือจากการนำเสนอข้อมูลสู่สาธารณชนผ่านเว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการนะครับก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการยกระดับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานได้ ประเด็นสำคัญนะครับที่เป็นกระบวนการในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของหน่วยงานนะครับเมื่อสักครู่ผมได้นำเรียนไปว่านะครับการประเมินจากผู้รับบริการหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือ อี ไอ ที นั้นเป็นการประเมินเพื่อการรู้เขารู้เขาคืออะไรรู้เขาคือรู้ว่าเขามารับบริการแล้วเขามีมุมมองอย่างไรการประเมินจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในหรือบุคลากรภายในหน่วยงานเป็นการประเมินเพื่อวัด perception หรือการรู้เรารู้เราคือรู้ว่าบุคลากรภายในหน่วยงานมีทัศนคติหรือมุมมองอย่างไรต่อการบริหารงานของหน่วยงานและสุดท้ายนะครับมีข้อมูล โอ ไอ ที เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะมาสนับสนุนข้อมูลทั้งสองส่วนเรียกได้ว่าทั้งรู้เขารู้เรานะครับพัฒนาหนึ่งร้อยครั้งยกระดับหนึ่งร้อยครั้งเชื่อได้ว่าเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลทั้งหนึ่งร้อยครั้ง กระบวนการสำคัญของการขับเคลื่อนการประเมิน ไอ ที เอ นะครับต้องเริ่มจากการที่ผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานนะครับให้ความสำคัญกับการประเมินนะครับไม่มองว่าเป็นภารกิจที่เข้ามาสร้างความลำบากใจหรือเป็นภารกิจที่มาทำให้หน่วยงานนั้นต้องเพิ่มบทบาทหรือเพิ่มภาระงานมากขึ้นนะครับดังนั้นสิ่งที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนหรือยกระดับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสหรือการยกระดับผลการประเมิน ไอ ที เอ นั้นต้องเริ่มจากผู้บริหารที่มีการกำหนดนโยบายให้ชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานหรือการประเมิน ไอ ที เอ ในแต่ละปีนะครับซึ่งเชื่อได้ว่าในแต่ละปีก่อนที่จะมีการประเมิน ไอ ที เอ ในแต่ละรอบนั้นนะครับได้มีการ นำผลการประเมินในปีที่ผ่านมามาสู่การวิเคราะห์ กระบวนการตรงนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพียงแค่ผู้บริหารเพียงคนเดียว หรือแอดมินซึ่งเป็นผู้เป็น key man หลักในการดำเนินงานเพียงอย่างเดียว จะต้องมีการแต่งตั้งคณะทำงานนะครับ หรือการดำเนินงานขับเคลื่อนในรูปแบบของคณะทำงาน ซึ่งจะต้องมีผู้บริหารสูงสุดเป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้นำของคณะนะครับ และหลังจากนั้นก็ประกอบด้วยคณะทำงานจากส่วนงานต่างๆนะครับ พยายามให้ทุกส่วนงานภายในองค์กรได้มีส่วนร่วมนะครับ เมื่อมีการแต่งตั้งเป็นคณะทำงานอย่างชัดเจน มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนนะครับ ก็จะต้องมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ซึ่งผู้รับผิดชอบ สาม ส่วนสำคัญที่จำเป็นจะต้องมีการกำหนดให้ชัดเจนก็คือ หนึ่ง ผู้รับผิดชอบสำหรับการดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินตามแบบวัด ไอ ไอ ที นะครับ ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบตั้งแต่การติดต่อประสานงานการสำรวจข้อมูลนะครับ หรือการติดตามการดำเนินงานในด้านของการสำรวจข้อมูลจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน ผู้รับผิดชอบบุคคลที่สองนะครับ ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนของการประเมิน อี ไอ ที หรือผู้รับบริการหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย คนนี้นะครับหรือท่านนี้นะครับอาจจะมีบทบาทสำคัญตั้งแต่ในเรื่องของการคัดกรองข้อมูลที่มีคุณภาพ ซึ่งประกอบไปด้วยรายชื่อที่ชัดเจนข้อมูลการติดต่อ โดยเฉพาะข้อมูลการติดต่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อการสำรวจผ่านระบบออนไลน์นะครับ เช่นเบอร์โทรศัพท์มือถือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ อีเมล เป็นต้นนะครับรวมไปถึงการสำรวจข้อมูลโดยใช้วิธีการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อมูลทางอีเมล การให้สแกน คิว อาร์ Code เป็นต้นนะครับ และผู้รับผิดชอบอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญก็คือผู้ดูแลเกี่ยวกับการดำเนินงานด้าน โอ ไอ ที นะครับ ซึ่งกระบวนการ โอ ไอ ที อย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ ว่ามีค่าน้ำหนักที่ค่อนข้างสูงกว่าตัวชี้วัดหรือสูงกว่าเครื่องมือทั้งสองเครื่องมือที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นการดำเนินงานเกี่ยวกับ โอ ไอ ที จึงจะต้องให้ความสำคัญเนื่องจากว่ามีความเกี่ยวเนื่องหรือเกี่ยวข้องกับทุกภารกิจงานนะครับ หลังจากที่มีการกำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนแล้วนะครับ ในระหว่างการดำเนินงานนะครับ หากท่านมีข้อสงสัยหรือข้อติดขัดเกี่ยวกับการดำเนินงานนะครับ นอกจากที่จะต้องศึกษารายละเอียดตามคู่มือที่สำนักงานปปช.จัดทำขึ้นและเผยแพร่ให้ทุกท่านได้ยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติแล้วนะครับ แนวทางหนึ่งที่จะทำให้หน่วยงานดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานรอบข้างนะครับ อาจจะเป็นหน่วยงานประเภทเดียวกันนะครับ หรือหน่วยงานอื่นๆที่มีผลคะแนนการประเมินที่เป็นเลิศในปีที่ผ่านๆมานะครับ หรือเป็นหน่วยงานที่ทางสำนักงานปปช.นั้นได้ยกขึ้นเป็นหน่วยงาน best practice ในการดำเนินงานในแต่ละปีงบประมาณนะครับ ตรงนี้ท่านจะได้เห็นตัวอย่างของการดำเนินงานนะครับ ได้เห็นแนวทางที่เป็นรูปธรรมนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้นะครับ อาจติดต่อประสานงานนะครับ เพื่อขอรับคำปรึกษาได้นะครับ ประเด็นต่อมาที่ทุกหน่วยงานจะต้องให้ความสำคัญอย่างที่สุดก็คือการศึกษาเกณฑ์การประเมินให้ชัดเจนนะครับโดยละเอียดโดยเกณฑ์การประเมินนี้นะครับในแต่ละปีงบประมาณทางสำนักงานปปช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้จัดทำเป็นคู่มือนะครับซึ่งมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนในการดำเนินงานตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่กระบวนการลงทะเบียนเข้าร่วมการประเมินนะครับกระบวนการดำเนินงานในขั้นตอนต่างๆนะครับไปจนถึงกระบวนการของการนำเข้าและส่งออกข้อมูลนะครับหลังจากนั้นนะครับจะเป็นบทบาทของระบบ ไอ ที เอส หรือคณะทำงานที่ทำการประเมินในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับซึ่งในระหว่างนี้หน่วยงานของท่านเองก็จะต้องให้ความร่วมมือในทุกขั้นตอนของการดำเนินงานนะครับเพื่อให้การดำเนินงานนั้น มีความราบรื่นและมีความคล่องตัวนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการร่วมกันวางแผนงานกำหนดยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ในการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนนะครับเพื่อให้การดำเนินงานนั้นมีทิศทางที่ชัดเจนนะครับตั้งแต่ขั้นตอนของการวางแผนขั้นตอนของการดำเนินงานขั้นตอนของการติดตามประเมินผลไปจนถึงขั้นตอนของการรายงานผลและการนำผลการประเมินเหล่านั้นมาสู่การวิเคราะห์เพื่อนำกลับมาจัดทำเป็นแนวทางการดำเนินงานในปีต่อๆไปนะครับหลังจากที่มีการกำหนดผู้รับผิดชอบกำหนดยุทธศาสตร์การดำเนินงานอย่างชัดเจนแล้วนะครับ กระบวนการสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้การดำเนินงานนั้นบรรลุเป้าประสงค์และเป็นไปตามกรอบการดำเนินงานนะครับคือการกำกับติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระยะนะครับจากประสบการณ์ของที่ปรึกษาหลายๆหน่วยงานที่ผ่านมานะครับกระบวนการของการกำกับติดตามนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งการกำกับติดตามการดำเนินงานตามกรอบปฏิทินการดำเนินงานนะครับ การกำกับติดตามในเชิงของการลงพื้นที่หรือการเก็บรวบรวมข้อมูลตามขั้นตอนต่างๆนะครับตรงนี้นะครับสิ่งที่จะสะท้อนหรือช่วยให้กระบวนการดำเนินงานนั้นเป็นไปตามกรอบนะครับคือจะต้องมีการกำกับติดตามอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบันทันด่วนนะครับอย่างไรนะฮะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอาจจะมีกลุ่มไลน์นะครับสำหรับให้นักวิจัยที่ลงพื้นที่ต่างๆนั้นได้รายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงานนะครับมีการเก็บภาพถ่ายของการดำเนินงานนะครับมีการเช็คอินพื้นที่ของการดำเนินงานหรือมีการรายงานขั้นตอนการดำเนินงานต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะนำกระบวนการเหล่านั้นมาสู่การวิเคราะห์ความเสี่ยงหรือการมาประเมินความเสี่ยงว่าในแต่ละขั้นตอนของการดำเนินงานนั้นมีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือมีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดผลเสียต่อการดำเนินการอย่างไรนะครับเมื่อมีการกำกับติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับจะสามารถนำข้อมูลจากการดำเนินงานนั้นมาสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่หน่วยงานได้รับทราบผลการประเมิน ไอ ที เอ แล้วนะครับสิ่งสำคัญที่หน่วยงานจะต้องไม่ปล่อยให้ ขั้นตอนนี้ผ่านไป จนถึงการดำเนินงานในปีต่อไปก็คือการสรุปผลการดำเนินงานทั้งหมดตั้งแต่ขั้นตอนของการกำหนดนโยบายนะครับตั้งแต่ขั้นต้นที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่นะครับมาจนถึงการมอบหมาย การดำเนินงานของคณะทำงานการมอบหมายหน้าที่ในแต่ละส่วนงานการกำกับติดตามและการดำเนินงานนะครับเพื่อสรุปให้เห็นว่าในการดำเนินงานที่ผ่านมานั้นในขั้นตอนใดที่จะต้องมีการพัฒนาในขั้นตอนใดที่จะต้องมีการยกระดับหรือในขั้นตอนใดที่จะสามารถนำไปสู่การดำเนินงานที่ดียิ่งขึ้นในระยะต่อไปหลังจากนั้นก็จะวนเข้าไปสู่กระบวนการของการนำผลการประเมินเหล่านั้นพร้อมทั้งผลการปฏิบัติงานนะครับมาสู่การกำหนดและการวิเคราะห์แผนการดำเนินงานในระยะต่อไปที่จะทำให้การดำเนินงานนั้นมีประสิทธิภาพเป็นไปตามขั้นตอนและเป้าหมายของการประเมิน ไอ ที เอ อย่างที่นำเรียนนะครับการประเมิน ไอ ที เอ แม้จะมีเป้าหมายที่เป็นผลผลิตท้ายที่สุดคือคะแนนการประเมินที่เมื่อสักครู่ผมนำเรียนเน้นย้ำว่าเมื่อสิ้นสุดแผนของการดำเนินงานนะครับทุกหน่วยงานจะต้องมีผลการประเมินตั้งแต่ แปดสิบห้า คะแนนหรือตั้งแต่ระดับ เอ ขึ้นไปนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ผลคะแนนการประเมินนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดหลักที่แสดงให้เห็นว่าแต่ละหน่วยงานนั้นมีระดับคุณธรรมและความโปร่งใสมากน้อยเพียงใดนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินงานหรือในเรื่องของการประเมิน ไอ ที เอ นะครับก็คือนำผลของการประเมินที่เป็นรายละเอียดในแต่ละตัวชี้วัดแต่ละด้านนะครับข้อคำถามในแต่ละด้านนะครับผลสะท้อนจากทั้งบุคลากรภายในหน่วยงานหรือที่เรียกว่ารู้เราเองนะครับผลสะท้อนจากผู้รับบริการหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกหรือที่เรียกว่ารู้เขานะครับและก็ผลสะท้อนจากการประเมินการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะนะครับมาสู่การกำหนดแผนงานนะครับการกำหนดนโยบายหรือการขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อให้การดำเนินของหน่วยงานภาครัฐนั้นนะครับสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างเต็มที่ภายใต้หลักธรรมาภิบาลและการมองถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ขอบคุณครับ